สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้เด้อ นะครับพามาเบิงภาพนำโชคลาภพี่น้องผมนะครับแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2568 หลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้องครับเลขเพิ่นมาเลขเพิ่นเข้า ในงวดที่ผ่านมา งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วนะครับในคลิปนี้เต็มอึ่งตึงเลย นะครับพี่น้องบ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวงเด้อ นะครับตามด่วนพี่น้องครับพ่อใหญ่วิทย์ นะครับพ่อใหญ่วิทย์เพิ่นเมียนแล้วนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยจังไปเบิ่งกันเนาะ แล้วก็ ชุดนี้เลขหาชุดเพิ่นแตกบนแตกล่างในพี่น้องมีความน่าสนใจ หลายๆ นะครับเป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขการออกรางวัลของ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ใบนี้นะครับเลขล็อกกอง งวดที่ผ่านมาเนี่ย ข้างล่างเพิ่นให้52นะครับพี่น้องครับตรงๆข้างบนนี่527ตัด2ตัวอยู่นี่ก็ได้52นะครับสำหรับใบนี้ วันนี้เพิ่นแบ่งปันมาจัง4พี่น้องครับ448กับ44เด้อนะครับ448กับ44ทิดแดงคิดว่าน่าจะเป็นของแท้อยู่เพราะว่าการวางตัวเลขเพิ่นสิคล้ายๆกันไหมนะครับนี่ เลขล็อกกองนะครับพี่น้องครับ มักกะเฝ้าจวดจาดเด้อนะครับเฝ้าเลาะหาลอตเตอรี่ นะครับงวดนี้ ทิดแดงคิดว่าน่าจะมีเลขดังเลขมาแห้งเลข สิหายากแท้ๆล่ะนะครับคันดังมากก็ได้ ตามมาด้วยลุงหวังเจาะใจนะครับลุงหวังเจาะใจนี่เพิ่นทำสถิติ หยุดไว้ที่5งวดต่อเนื่องนะครับพี่น้องครับงวดหนึ่งหันเพิ่นพักเนาะนะครับหลังจากที่เพิ่น เดินมาตลอดนะครับ เอางวดนี้16ธันวาคมพี่น้องครับเด่น5กับ3เด้อ ฟัน5นะครับตัวเดียวนี่5พี่น้อง2ตัวเพิ่นจับให้53 54 56 58 34 36 37และก็38พี่น้องครับ3ตัวเม็ดเดียว358เนาะ นะครับเลขในใจทิดแดงนี่แหละนะครับเพิ่นผ่อนมาจากเทื่อซั่นเด้ ทุกงวดนี้เพิ่นสิมาซะบ่บ้ามาก็มาเนาะทิดแดงสิลองบ่ตามลองเบิ่ง นะครับ358นี่ เลขลุงหวังจอใจนะครับงวดนี้สิมาก็มาโลดเด้อนะครับบ่ต้องเป็นห่วงทิดแดงดอกนะครับ ยายผาพี่น้องนะครับเลขแลนเลขออกกำลังกายพี่น้องนะครับยายผานำเสนอเลข2เพิ่นว่าลงลู่วิ่งว่าสัน16 ธันวาคม นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์แอดปรีชานะครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมา52เด้อ52ตรงๆพี่น้องนะครับ วันนี้อาจารย์เพิ่นแบ่งปันมาพี่น้องครับวิ่งรูด5นะครับ3ตัว950 893 197 856 583นั่น854นะครับ แล้วก็2ตัวพี่น้องครับ85 50 54 75 73 93 83 56และ97นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดปรีชา พี่น้องครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์ถมเมืองสิงห์นะครับอาจารย์ถมเมืองสิงห์ล่างเด่น5พี่น้อง เพิ่นจำให้2หาง51กับ57พี่น้องครับ51และ57นะครับ1กับ7นี่ก็เป็นเลขแทนกันเนาะนะครับ ตอนรับปีใหม่เพิ่นว่า16ธันวาคม68อาจารย์ถมเมืองสิงห์ มาแรงแท้ๆนะครับพี่น้องครับเลขนี้ก็ได้เนาะขนาดต้นงวดซ้ำนี่เลยพี่น้องครับ กลางงวดไปงวดนี่โอ้ย คือสิเกี่ยงแผงคอนลอนละที่แดงขึ้นว่า แนวทางของอาจารย์วิรัตพี่น้องผม นะครับเด่น7กับ8เด้อเพิ่นจับ75 76 79 84 85 86แล้วก็ เน้นนะครับ74 89 87นะครับ3ตัวพี่น้อง6 7 4 5 6 9และ789นะครับ เพิ่นว่าให้ระวัง71กับ83นำ นะครับเบิ้ล77กับ88เด้อนะครับ3ตัวเบิ้ล887 778 388และก็383นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์วิรัตนะครับเพิ่นเป็นผู้แบ่งปัน นะครับพี่น้องผม อาจารย์แอด เพชรสุพรรณนะครับ เลขติดบนเพิ่นงวดที่ผ่านมาก็52งวดก่อนพ้นก็45งวดนี้1 2และก็4เด้อพี่น้องเด้อนะครับมี1มี2มี4พี่น้องครับเลขติดบนของเพิ่น นะครับแอดเพชรสุพรรณนะครับของอาจารย์ ท่องก่อนเพชรสุพรรณนะครับพี่น้องครับ สัจจะผ้ารวยนะครับบนลางพี่น้อง51 54 58 49 38 39 47 48กัน71กับ41เด้อนะครับ16ธันวาคม68นะครับ สัจจะผ้ารวย แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์ท่องเปลวนะครับเลขลางเพิ่นเด้อ6175 85 95พี่น้องครับ6175 85 95เด้อนะครับอาจารย์ทองเปลว อาจารย์อุดมธัญญาหารพี่น้อง เลขลางตัวเดียวเพิ่นเนาะครับหน่วยลางงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมา5ได้พี่น้องครับหน่วยลาง5เด้อ นะครับอาจารย์อุดมธัญญาหารพี่น้องครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์แอดประชานะครับคำว่าหักมันเฮียถิ่มใส ตัวเดียวเพิ่นก็หาคือกันพี่น้องนะครับหาเด้อ นะครับปาดมาแรงคักแน่เด้นะครับ แอดมินอุนะครับพี่น้องครับข้างบนเพิ่นงวดที่ผ่านมา2552นี่ เพิ่นมาเพิ่นเข่าเด้อนะครับแต่ว่า3ตัวนี่เพิ่นให้เป็น325เนาะนะครับคันว่า225นี่โอ้ นะครับหลักร้อยเพิ่นบ่มี2เนาะนะครับ เลขเพิ่นออกหาม252จังซี่นะ วันนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้องผมวิ่ง7เด้องวดนี้นะครับ72 75 78 79พี่น้องครับ และก็3ตัว372 375 378 379 672 675 678 679 572 575 578 579นะครับ วันนี้เพิ่นจับ3ตัวให้หน่อยกว่าเก่า2ตัวข้างล่างเพิ่นเด่นหาพี่น้อง53 54 56 57นะครับข้อมูลแนวทางของแอดมินอุพี่น้องครับ ดังแห้ง แนวทางของอาจารย์แอดไพร่แก้วผ้ารวยพี่น้องผม นะครับข้างบนวิ่ง3และ7นะครับข้างล่างวิ่ง7และ5พี่น้องครับเพิ่นแบ่งปันจับ4ตัว5 3 1 7นะครับ3ตัว3 1 7 3 3 7 5 3 7นะครับ2ตัว1 7 3 7 7 5กับ78พี่น้องเพิ่นวงกลมที่3 1 7 1 7และ75เด้อนะครับ75 57นี่มาแรงพี่น้องนะครับ ลาภผลพุ่นทวีนะครับพี่น้องครับเด่น2เด่น7เด่น9 2นี่ก็2 1 2 3 2 4นะครับ7นี่ก็7 1 7 3 7 4 9นี่ก็9 1 9 3 9 4เด้อนะครับลาภผลพูนทวี16ธันวาคม68นะครับพี่น้องครับ อาจารย์ยืนนะครับ เด่นบนหาเพิ่นว่ารูดหามาหน่วยบนวสัน0 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 5 6 5 7 5 8 5 9 5เด้อนะครับพี่น้องครับ อาจารย์แอดยืนนะครับ วันนี้ก็ให้ผ้าพี่ผ้าน้อง มีโศกมีหมานอีกเด้ออาจารย์ ปีใหม่แล้วเนาะนะครับ อันนี้เป็นสายวิ่งเงินล้านนะครับของอาจารย์เทวางวดที่ผ่านมา2นะครับ2ล่างเพิ่นเนาะนะครับก็ออก22นะครับทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนี่เนาะตั้งว่า4ตัวนะครับ2งวดนี้ข้างบน2ข้างล่าง3เด้อนะครับข้างบน2ข้างล่าง3พี่น้องครับสายวิ่งเงินล้านของอาจารย์เทวา พี่น้องผมนะครับ เอาบัดที่นี่พาพี่น้องมาเบิ่งใหญ่วิทย์นะครับเนี่ย 16/12นะครับทับ68นะครับพี่น้องครับ56 57 55 65กับ75นะครับอันนี้ ขอความนี้มันต้องได้เบลอไว้นะครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ ครับนี่แหละนะครับจังหวัดที่แดงเฝ้าเอามาสู่พี่น้องเบิ่งเด้ พอชีวิตไปลงมือแล้วสิได้ก็สิว่านั่นนะครับ56 57 55 65กับ75เด้อพี่น้องเด้อ สังเกตว่า5775นี่เพิ่นกลับนำเด้นี่เห็นบ่ ดังแห้งนะครับพี่น้องครับ5775นี่ก็ได้ ขนาดต้นงวดมือที่2เด้นี่ นะครับ อันนี้พ่อชีวิตเพิ่นโพสต์นะครับลอตเตอรี่นะครับ ที่เพิ่นเข้าใจว่าเพิ่นน่าสิพิจารณาไว้ นี่นะครับเลขท้าย857กับ675พี่น้อง ที่แดงก็ไปหานะครับเพราะตั้งแต่เห็นปึ๊บตั้งแต่มื้อเช้านี่ก็ฟ้าวไปหาในแอปเป๋าตังบ่มีพี่น้องครับนี่457 85 857นี่แล้วก็097675นี่ก็บ่มี โอ้ยเนาะนะครับคันแม่นมารางวัลที่1ก็เลยสิบ่ได้นำเพิ่นซั่นเด้ ผู้ใดควรเอาเบิดบุนี่เนาะนะครับ พี่น้องลองหาเบิ่งเด้อก็คิดมักบ่เทื่อว่าเห็นบ่เทื่อว่าได้ซั่นเด้ แต่ว่าในเป๋าตังนี่บ่มีดอกคิดว่า คือเพิ่นเอามารถเดียวแต่ที่แรกเนาะในเป๋าตังเนาะนะครับสิบ่คืออีกเจ้านึงที่สีแดงๆนั่นตัวนั้นเพิ่นสิมีเป็นล็อตเป็นล็อตมาจังซี่นะแม่นบ่ฮึ นะครับ ลองหาเบิ่งพี่น้องกันขึ้นมักก็ได้ แล้วก็ตามมาด้วยเอาให้รวยเนี่ยพี่น้องครับ5ชุดแตกบนแตกล่างที่แดงว่านั่น22นะครับข้างล่างพี่น้องครับ2552นี่ข้างบนอันนี้คืองวดที่ผ่านมา1ธันวาคมนะครับ วันนี้16ธันวาคมพี่น้องครับหลักร้อยมี6มี9มี3เด้อ นะครับเพิ่นจับคู่33 39 30 34กับ35นะครับพี่น้องครับ เอาให้รวยนะครับ โอ้ก็แสดงว่างวดที่ผ่านมานี่ใครมันจับหลักร้อยมาใส่นี่เพิ่นแตก3ตัวนำเลยนี่เอาให้รวยพี่น้องนี่ ปาดติโตนะครับเอา พาพี่น้องมาปิดท้ายที่ใบนี้นะครับ ใบนี้ อันนี้คือ2งวดที่ผ่านมาเด้อนะครับเนี่ย ที่แดงก็ได้เอาสู่พี่น้องเบิ่งอยู่ งวดนี้มีจังสี่นะครับพี่น้องครับ346 347 356 357 246 247 256และก็257นะครับพี่น้องครับสำหรับใบนี้ก็ได้ ทิดแดงบ่แน่ใจว่าเป็นของอาจารย์ท่านใดเสนก็ต้องกราบขอบคุณหลายๆเด้อนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่นเป็นเจ้าของข้อมูลเนาะนะครับแต่ว่า ผู้ที่แบ่งปันเนี่ยแม่นแอดวิไลพรนะครับเพิ่นเป็นผู้แบ่งปันเด้ก็ต้องขอบคุณเพิ่นนำละนะครับสำหรับ แอดวิไลพรก็ได้ผู้เพิ่นแบ่งปันเนาะนะครับ พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเด้อนะครับทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ทิดแดงเอามาสู่เบิ่งนี้ เป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหลายๆนะครับเขามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจทิดแดง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่นำกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิป นะครับกราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อนะครับอาจารย์ครับ เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ